ที่นี่ถูกหวย2ใบ4รางวัล อีกหนึ่งสถานที่ในจังหวัดหนองคายที่จะบอกว่าไม่มาถือว่าพลาดครับ ที่นี่ก็คือศาลาแก้วกู่ หรือที่คนเขารู้จักกันในนามวัดแขก ที่นี่ถูกสร้างขึ้นจากแรงบันดาลใจของพ่อปู่บุญเหลือ ในปี 2521 ตอนนั้นผมยังไม่เกิดเลยนะครับ เท่าที่จำความได้ผมได้มีโอกาสมาที่นี่ประมาณ 4-5 ครั้ง ที่นี่ก็จะเต็มไปด้วยรูปปั้นเทวาลัยปรางต่างๆครับจำได้ครั้งหนึ่งว่าผมเคยมากับเพื่อนที่ชื่อปอยแล้วก็พี่แพนเค้กแล้วก็ขึ้นไปบนศาลาบอกว่าพ่ออยากถูกหวย ปรากฏว่าผมซื้อลอตเตอรี่ที่ด้านหน้านี่แหละครับ2ใบ ในใบเดียวกันถูกทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ รวมกันแล้ว2ใบ4รางวัลครับ โอ้โห อะไรมันจะเปี้ยงปังอลังเป๊ะขนาดนั้น และสำหรับพ่อที่ผมบอกก็คือพ่อพระพิฆเนศนะครับ คนที่ทำงานเกี่ยวกับความบันเทิงหรือว่าอยากจะประสบความสำเร็จก็มากราบไหว้ที่นี่แหละครับ ความพิเศษของที่นี่ก็คือจะมีหลักคำสอนจากเทวาลัยเทวรูปปรางต่างๆ ใครที่ติดตามละครนาคีนี่แหละครับปรางนาคี บรรยากาศด้านในของศาลาแก้วกู่เนี่ยจะมีความเงียบสงบนะครับ คือจะบอกว่าผมใช้คำว่าวังเวงได้เลยครับถ้าคนไม่เยอะ สถานที่นี้เขาลือกันว่าองค์พญานาคนิมิตให้สร้างนะครับ เรื่องนี้จะบอกว่าแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคล ทริคการเที่ยวของที่นี่จะเหมือนการจำลองนรกกับสวรรค์ พอเข้ามาแล้วเนี่ยจะทำให้เราได้คิดภาพตามครับว่าเราเกิดมาโตมาทำความดีไหม จนกระทั่งบทสรุปของชีวิตก็คือทุกคนหนีความตายไม่พ้นครับ และนี่ครับบนศาลาเขาบอกว่ามีการประดิษฐานร่างใครไว้อยู่นะฮะ แล้วบรรยากาศด้านในตรงที่ผมอยู่เนี่ยคือเงียบมาก วังเวงสุดๆ ยอมรับครับว่าใจไม่ถึงพอที่จะขึ้นชั้น3เอาเป็นว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญในจังหวัดหนองคายนะครับที่ใครได้มีโอกาสมาหนองคายแล้ว ถ้าไม่มาที่นี่ถือว่ามาไม่ถึง ใครดูจบแล้วอย่าลืมเซฟคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการมาท่องเที่ยวจังหวัดหนองคายนะครับ